สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมรับชม YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับ ก็วันนี้วันเช้าวันที่ 21 เมษายนครับ หลังจากสงกรานต์ ก็ทำงาน เริ่มทำงานวันที่ 17 นะครับ 16 ก็ยังไม่มีงาน แต่ว่าก็พร้อมแล้ว <laughs> แต่หน้างานพร้อมวันที่ 17 นะครับ ก็ ยังไม่ได้จอดครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เกือบไม่มีงานนะครับ ที่ทีมงานส่งให้นะครับ เป็น งานกลบหลุม ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ประมาณนั้น อยู่อำเภอแกดำ มหาสารคามครับ เมื่อวาน 20 ผมไป ขุดหลุมเคลิ่งรั้วนะครับ รั้วบ้านที่วาปี ก็ พี่โทรมาช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงเที่ยงครับ พอดี รถเขา3คัน เขา ติดงานหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมว่างพอดี แปลกเหมือนกันนะครับ ก็เลยมาทำแทนเขานะครับ ตอนนี้ก็คัดดินออกนะครับ เอาให้มันระดับ ดิน ร้านพวกเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้เขาชอบทำคานอยู่ต่ำๆนะครับ เขาไม่ทำคานยกสูงเท่าไหร่ เขาไม่ทำคานเสมอดินนะครับ ไม่ใช่ เขาทำคาน น่าจะต่ำกว่าดินหรือเสมอดินประมาณนั้นนะครับ ท้องคาน ต่ำกว่าดินเดิมอยู่ 30-40 เซนนะครับ พื้นยกจากดินไม่เยอะไม่สูงนะครับ ประมาณสัก 20-30 เซนประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแถวแรกนะครับ ได้คัดดินออกหมดนะครับ ไม่ใช่แถวแรก แถวหลังนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะได้เสร็จเร็วนะ <laughs> ทีนี้ช่างดูแบบแล้วว่าไม่ใช่ครับ แถวแรกมันมีท่อมีอะไร เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะเดินยากนะครับ ก็ให้คัดดินแถวแรกออกให้หมดเลย ตอนนี้ระดับตอม่อก็ต่ำจากดินอยู่ จากดินเดิมนะครับ ต่ำพอสมควรนะครับ ประมาณสัก 20-30 เซนนะครับ ก็ต้องได้เอาดินออก ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จไม่เสร็จนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่พรุ่งนี้ก็ยังไม่มีงาน แต่ว่าผมมีงานกบฟุตติ้งอยู่ในเมืองร้อยเอ็ด หลังหนึ่ง พอดีช่างโทรมา 5 โมง ผมก็เลยบอกว่าผมติดงานอยู่ เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปกบให้ แต่ว่ามาทำแล้วไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมนะครับวันนี้ เสร็จไม่เสร็จก็คอยดูตอนเย็นนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า พี่เขาจะได้เข้ามาทำไหม ถ้าไม่นั่นผมก็อาจจะได้อยู่ต่อ หรือว่ายังไงก็ยังไม่แน่ใจนะครับ สวัสดี ผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดก็จะอัปเดตทุกวันนะครับ ถ้ามีงานนะครับ วันไหนไม่มีงานก็ไม่ได้อัพ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ร้อนแบบในตู้แอร์ช่วงบ่ายนี่ผมต้อง เอาหมวกนะครับ ใส่หมวกนะครับ คลุมหน้านะครับ แต่เครื่องยนต์ก็ไม่ร้อนนะครับ เครื่องยนต์ปกติดี บางทีมันไม่ได้ทำงานหนัก หนักมาก ก็ในเกณฑ์ธรรมดานะครับ มันก็เลย กับมันก็ยังใหม่อยู่เนาะ เพิ่งได้ปี ตุลาพฤศสิงหามั้ง กันยาหรือตุลานี่แหละผมจำไม่ได้ ก็จะเข้า2ปีนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้ 2,800 ชั่วโมง อีก 200 ชั่วโมงก็จะ PM 3,000 ก็จะหมดประกัน เอ้ย หมด PM นะครับ หมดฟรีนะครับ sany เขาฟรีประกัน ฟรี PM 3,000 ชั่วโมงนะครับ คาน 5 ช่วงนะครับ 5 ช่องเนาะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่วง 5 ช่องนะครับ ประมาณนั้น ตอนแรก ผมนึกว่าจะได้มากบแบบชักล่องคานแล้วก็เสร็จนะ พอ กำลังคิดเลยนะครับ กำลังคิดว่าดีแล้วไม่ได้เอาออกหมดพอหลังจากคิดเท่านั้นแหละ ช่างโบกมือบอกพี่ จะได้เอาออกหมดนะแถวนี้ว่างั้นนะครับ เอาออกก็ออกครับ ทำไงได้ ช่วงนี้งานก็เงียบนะครับ แต่จะมีเขาช่างเขาโทรมานัดไว้วันที่ 25 นะครับ ขุดฟุตติ้ง เลิกยกวันที่ 4 พฤษภานะครับ แต่ว่าเขาขุดไว้ก่อนเตรียมเทลีนนั่นนู่นนี่ไว้ว่างั้นนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่าดีนะ sany มันอุ้มดินได้เยอะนะครับ งานแบบนี้ มันดีเลยแหละ แต่ถ้าเป็น footing บางที footing เปิดเข็มมันจะกว้างไปนะครับ แล้วเวลาเราทำงานมันจะไม่ ว่าอะไร จริงมันก็ดีเหมือนกันแหละ แต่ว่าผมคิดว่านะ เวลาขุดเปิดเข็มมันจะกว้างไป แต่กว้างก็ดีนะครับ ช่างเขาก็ชอบ เพราะว่าเวลาทำงานเขาก็ทำง่าย วัน 3-4 วันก่อนเห็นมีคน คนหนึ่งน่าจะอยู่กรุงเทพมั้งครับ หรืออยู่ไหนไม่รู้ ภาคกลางโทรมาสอบถามผมอยู่ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่เขาจะเข้ามาดูไหมนะครับ ถ้าเข้ามาดูก็คอมเมนต์ได้นะครับ <laughs> แสดงตัวตนหน่อย ผม วันนั้นเห็นโทรเข้ามาถามเรื่องรถนะครับ ก็เงียบไปเลยไม่รู้ว่าเขาออกหรือยังนะครับ ผมมีเซลล์แนะนำนะครับแถวภาคกลางเพราะว่าผมก็เอารถมาจาก ปทุมนะครับปทุมหรือดอนเมืองไม่แน่ใจนะครับ เขาเป็นเซลล์อยู่ส่วนกลางนะครับ เป็นฝ่าย สินเชื่อหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะแกก็ขายรถด้วยนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ แกก็ดีนะเซลล์คนนี้แกเชียร์ แบบแกช่วยครับก็ช่วยขายดี หมายถึงว่าไม่ใช่ช่วยขายสิแกก็ช่วยลูกค้านะครับแบบ ชี้แนะแนวทาง มือใหม่นะครับ ออกรถต้องทำอะไรยังไงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีเงินดาวก็น่าจะเงินดาวสูงนะครับ เงินดาวสัก 25% นะ ผ่านแน่นอนนะครับ เหมือนของผมนะครับตอนแรกผมดาวไป 200,000 นะครับ ก็ขอเอกสารนั่นนู่นนี่ก็สุดท้ายก็ขอเงินดาวเพิ่มนะครับ จบที่ 250,000 น่าจะ 20% มั้งหรือ 25% นะครับไม่แน่ใจ ตอนนี้ราคารถไม่รู้ว่าไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ได้ยินคร่าวๆนะครับ น่าจะ 1,280,000 นะครับ รถ sany 35U นะครับ ผมก็ว่าดีอยู่นะ ก็ทำงานมาก็ไม่ได้มีจุกจิกอะไรก็แค่เปลี่ยนแค่ แอร์ไปรอบนึงนะครับ พวกบูชพวกสลักก็มีหลวมบ้างนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนบูชกับเปลี่ยนสลัก เฉพาะปลาย arm นะครับ ถ้าจะไล่แข็งจริงก็เปลี่ยนอีก ตัวหนึ่งก็น่าจะ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่า ผมดูแล้วมันยังไม่สึกเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่แพงนะครับค่าอะไร ก็สลักกับบูช กี่ร้อยอะ ประมาณพันนี่แหละประมาณนั้นนะครับ สั่งศูนย์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม เหลือเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องกับสายพานแอร์นะครับ รู้สึกว่ามันดังนะครับ แต่ ช่างเอาสายพานแอร์มาให้เป็นของเก่ามาให้นะครับ ไม่ใช่ ศูนย์ทางศูนย์อะไรนะครับ ผมแจ้งไปแล้วเขายังไม่ส่งมาให้รอช่างมั้งครับ น่าจะรอช่างจากศูนย์เอามาให้นะครับช่างที่ประจำอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงก่อนสงกรานต์ผมก็ไปดามปุ้งกีมานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนบูชเป็นสลักนะครับ ก็แน่นนะ <laughs> แน่นดี ของใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่เดือนนะ ตัวนี้ก็ได้ปีประมาณ 6-7 เดือนแหละครับ ประมาณนั้น ตัวมากับรถมาของเดิมมันนะครับ แต่ว่าสลักผมเปลี่ยนไปก่อนรอบนึง เพราะว่าผมคิดว่าเอ้าทำไมมันกินสลักนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแต่สลักนะครับ ผมไม่คิดว่าบูทมันหลวมนะครับ เพราะว่าผมอัดจระบีแค่ตอนเช้านะครับ จริงๆถ้าดีก็ต้องอัดเช้าเช้าบ่ายแหละ แต่ผมไม่รู้เนาะ ผม ไม่คิดว่ามันจะกินขนาดนี้นะครับ แต่ก็ไม่ถือว่ากินมากเท่าไหร่นะครับ เห็นรถ คูโบต้าเนาะ ของทีมงาน 033 นะครับ เขาเปลี่ยนหลายรอบแล้วนะ <laughs> บูชสลักเนี่ย เขา ซื้อรถมาก่อนผมไม่รู้ว่ากี่เดือนนะ เปลี่ยนบูชสลักไปตั้งหลายรอบนะครับ แต่ยังว่าครับ อันนี้ผมขับเอง นั้นเขาลูกน้องขับ มีข้อเสียเปรียบข้อแตกต่างกัน พอสมควรนะครับ ขับเองก็ เรทน้ำมันก็ประหยัดนะครับ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับงานด้วยนะครับ บางงานเราได้ใช้แรงเยอะ หรืออย่างงานตักดินแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้แรงพอสมควรนะครับ ก็ น่าจะ วันนี้ก็น่าจะหมดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เติมเมื่อเช้าไป600นะครับ ประมาณ17ลิตร เกือบ18ลิตรนะครับ เมื่อเช้า ยิงผมจะเติมทีละ 2,000 นะครับ รอบละครั้งละ 2,000 ก็คือเติมใส่ถังแล้วก็ยกถังเอานะครับ ผมจะไม่เติม ไม่ค่อยเข้าปั๊มแบบเติมใส่ถังนะครับ เอาหัวจ่ายใส่ถัง ส่วนมากผมจะยกถัง แต่ว่ามันก็เขาก็ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่แล้ว แบบฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าผมขับเองนะครับ ผม คิดว่ามันน่าจะ ไม่หรอก เพราะว่าผมก็เช็ดฝาถังเช็ดอะไรอยู่นะครับ ก็คือผมจะเติมรอบละ 2,000 นะครับ 2 วันน่าจะ 2 วันเติมรอบหนึ่งทีหนึ่งนะครับ เติมกระบะด้วยนะครับ 2,000 นี้ก็คือจะเติมรถแมคโคร ใส่ถังไว้ถังละ 600 นะครับ 2 ถังแล้วก็ 800 ก็เติมใส่รถกระบะนะครับ ก็วิ่ง 2-3 วันแล้วแต่นะครับ บางทีรถแมคโครก็ 2-3 งานก็มีนะครับ เติมวันหนึ่งมันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ บางงาน ก็ ทำครึ่งวัน แต่ว่าหมายถึงว่าคิดราคาเหมาวันแล้วนะครับ แต่งานเสร็จครึ่งวันนะครับ อันนั้นก็จะเซฟน้ำมันไปอีกนะครับ 1 วันนะครับ สายมาก็ต้องเปิดแอร์เบอร์ 2 นะครับ สักช่วงเกือบ4เกือบ5โมงเกือบเที่ยงต้องเปิดแอร์เบอร์ 3 นะครับ ถึงจะเย็น เพราะว่า ไม่ไหว ร้อนนะครับ กระจก ผมเห็นรถพี่ เขาอีกคันหนึ่งนะครับคูโบต้าเขาไม่ใส่ ม่านเหมือนของผมนะครับ โอ้ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ยังไง ขนาดของผมเนี่ยโหโคตรร้อนเลย ครับก็เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม เพจรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผม YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะ YouTube ก็ นานๆทีนะครับ แต่เพจนี้ทุกวันนะครับ ถ้ามีงานนะครับ จะอัปเดตทุกวันนะครับ เข้าไปชมได้นะครับผมรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีกช่องหนึ่ง ใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่งครับ กับการทอยดินออก ก็น่าจะ ทอยมาไว้กลางๆนะครับเอ้ยริมๆนี่แหละครับ แล้วก็ ค่อยเข้าไปเก็บออกมาทีละช่องทีละช่องเนาะ งานเยอะอยู่ครับ ตอนแรก อ่านเกมไว้สักบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ แต่ เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ งานมันเยอะ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเร่งอะไรมากมาย เสร็จก็ ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ เร่งตัวเองมากเดี๋ยวเปลืองน้ำมันนะครับ ผมคิดว่าผมจะย้ายรถเข้าไปทำต่อในเมืองร้อยเอ็ดอีกนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่รอบเมืองบายพาสนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมันไม่ได้อยู่ในเขตชุมชนนะครับ มันก็มีแค่บ้านที่เป็นญาติเขานะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ เพราะว่ารถเราก็ไม่ได้เสียงดังอะไรขนาดนั้นด้วยครับ กับมันน่าจะไม่ค่ำไม่มืดเท่าไหร่นะครับ น่าจะ ทุ่มหนึ่งนะ 2 ทุ่มมั้งประมาณนั้น หรือถ้ามัน ไม่ได้จริงๆก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงานนี้ต้องเสร็จก่อนนะครับ อ๋อ เป็นร้านไทยฟู้ดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนะครับ อาหารห้องเย็นหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวกับห้องเย็นนะครับ อาหารแช่แข็งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝาก เพจรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผม ติดตามผลงานได้ที่ช่องเพจและช่อง YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับผม TikTok ก็ใช้ชื่อ รถขุดเล็กร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับ เป็น อีกช่องทางหนึ่งในการ ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ